Anthurium Story
บิ๊กบิว
สวยๆบิ๊กบิวนะคะเบลอเลยพี่อะเคยเห็นแต่อันน้อยๆไง
ครับ
ต้นลองไปยืนหน่อย
ได้
ไปยืนหน่อยให้ต้นยืนเทียบกับบิ๊กบิว
อันนี้ก็ถือว่ายังใหญ่ไม่สุดนะ
นี
ใหญ่ได้กว่านี้อีก
่ ดูไซส์ดิเหมือนต้นมัน คนตัวเล็กไปเลยอะทั้งที่ต้นสูงมาก
สามารถใหญ่ได้กว่านี้อีกครับสามารถใหญ่ได้กว่านี้อีก
ใหญ่ได้กว่านี้อีกเนาะ
ใช่ครับผม
นี่นะคะ
ตัวนี้จะเป็นคิงเลนด่างครับ
คิงเลนด่าง
ครับผม
นี่นะคะ โอ้ยอันนี้เนี่ย
อันนี้ซุปเปอร์บัม
ซุปเปอร์บัมต้นยืนคู่ต้นไม้เลย <laughs> ได้เห็นไซส์นะคะ โอ้โห เบิ่มเลย
เศรษฐีเงินหนา
เศรษฐีเงินหนาต้นใหญ่มาก
ครับ
นี่นะคะเศรษฐีเงินหนา นี่
ตัวนี้จะเป็น
อันนี้
หางกระเบนครับ
หางกระเบน
ใช่
หางกระเบน อันนี้แหละที่ประกวดชนะที่สวนสิริกิติ์สวยมากสวยมากสวยมาก ต้นมันล่มเลยอ่ะ
เต็มหมดแล้วครับเต็มตะกร้าแล้ว
เต็มนะว่าดูดิ ต้นใหญ่มากค่ะนี่ค่ะดูค่ะ นี่อันเนี้ยคือเขาจะเป็นเรเนซองส์ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยไหมน้องต้นอันเนี้ย
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นหน่อ ตัวนี้จะเป็นเป็นตัวนี้เป็นตอเขา
อันนี้เป็นตอ
ครับยกยอดไปแล้ว
เป็นตอเนาะ
ยอดจะอยู่ทางท้ายสวนทางนู้นครับ
อ๋อเป็นตอเขา
แอบด่างนิดๆแอบด่างนิด
นี่ อือหือ นะ
ๆไม่รู้จะเห็นหรือเปล่า
นี่อ๋อมันจะเป็นอันนี้คือแท้ๆเลยใช่ไหมน้องต้นแบบว่าใบเขาจะเป็นแบบนี้เลย
ใช่ครับ ใช่แท้เลยพี่
อันนั้นก็บิ๊กบิว
บิ๊กบิวเหมือนกัน
อันนี้ก็บิ๊กบิว
ใช่ครับ
แต่ว่าใบมันไม่เหมือนกันไหมคะหรือยังไง
มันเป็นตัวเพาะเมล็ด มันเป็นตัวเพาะเมล็ดมันเหมือนจะออกกลาย
อืม
ครับผมใบเขาจะไม่ค่อยทิ้งเท่าไหร่
อืม
แล้วก็จะมีตัวข้างในตัวนึงที่เป็นตัวกลายจะออกเหมือนเขาแกะ นะครับตัวข้างในนี้
อ๋ออุ้ยอีกเยอะเลย